เวลาผู้กำกับหนังว่างก็ดูหนังครับ ถ้ามีคนจ้างผมดูหนัง จ้างเดือนละแสนเนี้ยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยผมก็เอา ผมเคยดูทั้งวันอะ ไม่เบื่อ เพราะว่าเราชอบ เวลาดูหนังเนี่ยเหมือนเราได้ไปเที่ยวอะ บางเรื่องเนี่ยที่เรามาดูซ้ำเนี่ยคือเราดูรอบแรกหรือรอบสองเนี่ยดูแบบ เพลิดเพลิน รอบสี่รอบห้ารอบหกเนี่ยแสดงว่าเราชอบมากแล้วก็มุมมองมันก็จะเปลี่ยนไป เราเอาความเป็นคนทำหนังเข้าไปในนั้นแหละเราจะดูลึกเข้าไปกว่าการเล่าเรื่องธรรมดา อย่างเหมือนชาลีแชปลินเงี้ยเล่นคนหัวเราะได้ทั้งที่ไม่มีเสียงฮะ แสดงว่าไอ้ภาพมันคืออาวุธหลักของหนังเลย ยิ่งมันสมจริงมากขึ้น ยิ่งมันทำให้เราตื่นตาตื่นใจมากขึ้นเนี่ย คนดูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนจริงมันเหมือนกับเราได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ ผมรู้สึกว่าการดูหนังที่มันเป็นจอโค้งเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยมันสมจริงกว่า มันมีมิติชัดลึก ซื้อตั๋วราคาเพิ่มอีกนิดเดียวฮะก็เหมือน Samsung Curve อะครับ ราคาแทบไม่ต่างจากจอแบนเลยนะครับ เหมือนกับว่าเราได้ยกโรงหนังมาไว้ที่บ้านเราครับ Samsung Curve Love เลย